สวัสดีครับผมเจอกันเวอร์ชั่น Vlog อีกสักเทปแล้วกันนะครับสำหรับเทปนี้ก็เป็นการเปิดกล่องส่องลูกเล่นส่องฟีเจอร์ส่องหน้าตาของน้ำปิด สาม ตอน จากทาง Arctic Cooling ซึ่ง สาม ตอนตัวนี้เป็น สาม ตอนที่ใช้คู่กับพัดลม สิบสี่ เซนติเมตรนั่นก็คือที่มาของตัวเลข สี่สองศูนย์ หรือว่า สี่ร้อยยี่สิบ นะครับไม่ได้มาใบ้หวยอะไรแต่มันคือขนาดของพัดลม สิบสี่ เซน สาม ตัว หรือว่า สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนั่นเอง ชื่อรุ่นแบบเต็มๆตามที่เห็นอยู่บนหน้ากล่อง Liquid Freezer ทู สี่สองศูนย์ A R G B กล่องสวยงามนะครับ ดีไซน์มาอาจจะเปิดยากนิดนึงหรือเปล่า โอเค จะได้ไม่เสียเวลาเรามาเปิดกล่องกันดูดีกว่านะครับ เปิดตรงนี้ผมยังไม่ได้ลองเปิดเลย ชื่อรุ่นก็มีบอกอยู่นะ แล้วก็ยกขึ้นมายกขึ้นมา อืม ดีไซน์แบบเฉพาะค่ากล่องนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเค แล้วยังไงต่อ อ๋อ เปิดที่นี่ เปิดตรงนี้แล้ว ด้านใน ด้านในเป็นแพ็กเกจ แพ็กเกจจิ้งอีกทีหนึ่งอ๋อ ด้านนอก ด้านนอกคือ ด้านนอกคือแพ็กเกจ ด้านในคือบรรจุภัณฑ์ แล้วก็ยกยาก อ่ะ โอเค ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ อืม เอาลงมา แล้วก็ยกออกมาจากด้านใน โอ้ ร่วงกระจุยกระจาย ก็ระมัดระวังสักนิดแล้วกัน โอเค วางนอนเนาะ ปั๊บ แล้วก็อันนี้ กล่องอุปกรณ์ bundle นี่ มายังกับแบบ อ่า เก็บไม่ต้อง อืม นี่ ยังกับกล่องของเล่นหรืออะไรประมาณนั้นเลย เดี๋ยว bundle มีอะไรตรงไหนยังไงบ้าง นี่ ตัดมาที่นี่นะครับ เรามาเปิดดู bundle กันก่อนก็ได้ bundle มี mounting ชุดจับยึด ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าสามารถใช้งานกับแพลตฟอร์มอะไรได้บ้าง โดยตัวเลขที่หยิบมาก็ แอล จี เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ Upgrade Kit แถมมาให้เลย เท่ากับว่าตัวนี้คุณใช้งานคู่กับ Intel Gen สิบสอง Gen สิบสาม ได้ทันที ส่วนอันนี้ก็เป็น แอล จี เอ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เอ เอ็ม สี่ เอ เอ็ม ห้า อะไรต่างๆนะครับ เอาง่ายๆว่าในกล่องนี้คือชุด Mounting Kit หรือว่าชุดจับยึดนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เปิดอย่างไรอีกล่ะ เออ นี่ มีการแปะตรงนี้ด้วย โอเค แหม่กะว่าจะให้มันแบบ ไม่ต้องใช้เวลานาน แต่ดูแล้วคงต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยนะเนี่ยสำหรับแค่เปิดกล่องก็ดีเหมือนกันนะครับ ชมกันตรงนี้เต็มๆแล้ว พอถึงวันทดสอบมาถึงก็ใส่กันเลย ลุยกันเลย ไม่ต้องมานั่ง พูดคุยถึงเรื่องของสรรพคุณให้เสียเวลาอีก ใหญ่กว่าที่คิดแฮะ ดูแบบนี้เหมือนจะไม่ใหญ่นะ แต่พอแบบว่า อ่ะดูยังไงนะถ้าถ้าเกิดได้จับของจริงเดี๋ยวผมขยับเข้าไปใกล้ๆอีกหน่อยแล้วกัน นะอ่านี่เนื่องจากว่าผมตั้งเอาไว้ view angle ค่อนข้างกว้างนี่ดูจากไม้บรรทัดที่ผมวางเอาไว้ เสียดายไม่ได้หยิบ สิบสอง เซนมาเทียบเดี๋ยวค่อยมาเทียบวันที่จะรีวิวแล้วกันนะครับหรือว่าวันที่จะไลฟ์ นี่ตัวนี้จริงๆผมก็เคยทดสอบครั้งหนึ่งแล้วนะสำหรับชุดน้ำปิดจากทาง Arctic Cooling แต่ตอนนั้นเป็นเวอร์ชั่น สิบสี่ เซนสอง ตอน ส่วนรอบนี้ สิบสี่ เซนสาม ตอน อันนี้ต้องขอบคุณทาง Arctic Official Store ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูรายละเอียดกัน เริ่มต้นตัวความยาวสายที่หลายๆท่านอาจจะชอบบ่นกันว่าสายไม่ค่อยยาวตัวนี้ให้ความยาวของสายยางมา สี่สิบห้า เซนติเมตรเกือบครึ่งเมตรหมดกังวลเรื่องเคสขนาดใหญ่ได้เลย ส่วนพัดลม สาม ตัวติดตั้งมาให้พร้อมใช้ขนาด สิบสี่ เซนติเมตรแล้วก็เป็นพัดลมกรอบสี่เหลี่ยมลมไม่รั่วด้วยดีมากเลยนะครับใบพัดคุณคุณโปร่งแสงนะอันนี้เพราะว่าตัวพัดลมเป็น addressable อาร์ จี บี ก็คือมีแสงสีที่สามารถควบคุมได้และตัวใบพัดเป็นลักษณะคล้ายๆของ e-loop ก็คือมีกรอบติดอยู่กับตัวใบพัดเลยซึ่งช่วยควบคุมทิศทางการไหลของอากาศและเพิ่ม pressure หรือว่า static pressure ให้กับตัวพัดลมทำให้มีโอกาสที่สร้างความดันอากาศให้มุดผ่านครีบระบายความร้อนบริเวณนี้ได้เยอะที่สุดนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งที่ทาง Arctic โฆษณาเอาไว้อธิบายสรรพคุณเอาไว้ก็คือหม้อน้ำของตนเองหนา สามสิบแปด มิลลิเมตรจากที่ปกติทั่วไปจะอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วหรือว่า ยี่สิบห้า มิลเท่านั้นเองก็เท่ากับว่าหม้อน้ำหนากว่าและตัวนี้พอเป็น สี่สองศูนย์ ก็คือทั้งหนาและทั้งกว้างแล้วก็ยาวเรียกว่าใหญ่ยาวเลยนะครับตัวสายนี่หุ้ม เป็นไนลอนและ เก็บสายไปในตัวเห็นไหมว่าสายไฟไม่รกสายของพัดลมทั้งหมดมาในมาในนี้ก็คือ self ที่เขียนเอาไว้ว่า self อะไรนะเก็บสายโดยอัตโนมัติและบริเวณนี้สำหรับท่านที่อาจจะยังไม่เคยเห็นอาจจะแปลกๆว่าเอตัว water block ตัวบล็อกน้ำของมันทำไมมันหน้าตาพิลึกออกแนวยานอวกาศพอสมควรบริเวณนี้เป็นพัดลมที่ช่วยในการระบายความร้อนให้กับชุดภาคจ่ายไฟบนเมนบอร์ดนะครับแล้วก็เรื่องของการติดตั้งนี่อาจจะจำกัดนิดนึงเรื่องของทิศทางเพราะถ้าเกิดหมุนไปอีกทางหนึ่งมันก็จะติดกับแรมซึ่งก็จะได้เพียงแค่ทิศทางเดียวหรือสองทิศทางแค่นั้นเองนะครับตัว เพลทหน้าสัมผัสตรงนี้อย่าลืมเอาออกเนี่ยมีเตือนแล้ว warning เอาออกก่อน ซึ่งเป็นทองแดงนะครับ ขนาดอาจจะดูว่าไม่ใหญ่โตมากนัก แต่ก็ภายในคือเป็น micro fin ซึ่งเป็นในลักษณะของการเฉือน เฉือนแล้วก็พับขึ้นมา เฉือนแล้วพับขึ้นมา ได้เนื้อของตัวทองแดงแบบเต็มๆ เรียกว่า High Density Copper Plate นั่นเองนะครับ ส่วนหม้อน้ำเป็นอลูมิเนียม ทาง Arctic บอกว่า ตัวครีบเนี่ย High Density เช่นเดียวกัน เดี๋ยวลองมานับกันดู โดยปกติส่วนมากเวลาที่ผมนับตอนที่รีวิวน้ำปิดตัวอื่นๆ จากแบรนด์ต่างๆ โดยส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ คือ ยี่สิบ ก็จะหนาแน่นกว่า สิบแปด คือในระยะ หนึ่ง นิ้ว อันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ขออภัยสำหรับที่ทำให้วิดีโอยืดเยื้อไปหน่อยนึง นับแล้วนะ อาจจะผิดพลาดได้บ้างนะครับ ตาลายก็ขออภัยด้วย ถือว่าค่อนข้างละเอียดเลยนะนี่ อ่ะ ตรง ตรงจุดไหนดี ตรงนี้แหละ เริ่มต้นนี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก fin per inch เองไม่ได้แน่นมากมายนะครับ เอ๊ะ อีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณ สิบหก สิบห้า สิบหก fin per inch แต่ก็ได้แล้วล่ะ เพราะอะไร เพราะด้วยจำนวนของช่องทางเดินน้ำที่มากกว่า เพราะหม้อน้ำกว้างกว่า ความหนาที่เยอะกว่า ก็ช่วยให้มีพื้นที่ในการถ่ายเทหรือระบายความร้อนได้มากกว่า มีช่องเติมน้ำไหม ไม่มีตัวสายก็นี่เก็บมาให้แล้วก็รวมทั้งสายของ อาร์ จี บี นะครับ เรียกว่าพร้อมใช้งานมาถึงก็ติดตั้งเข้าไปในเคสได้เลย ส่วนสายของตัวปั๊มเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม อันนี้ไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น Pin Addressable อาร์ จี บี ในแบบ สาม พินนั่นเอง รายละเอียดก็น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะ แล้วชุดจับยึด อ๋อ ชุดจับยึดมันก็อยู่ที่นี่ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเรื่องของวิธีการจับยึดจริงๆแล้ว หน้าเว็บไซต์ก็มีอธิบายเอาไว้โดยละเอียดเลยนะครับสำหรับขั้นตอนของการติดตั้ง ซึ่งนี่ก็คือตัวน้ำปิด สาม ตอนพัดลม สิบสี่ เซนจากทาง Arctic Cooling จุดเด่นเลยก็คือขนาดความกว้างความยาวของหม้อน้ำพัดลม สิบสี่ เซน สาม ตอน มีพัดลมที่ช่วยระบายความร้อนให้กับชุดภาคจ่ายไฟบนเมนบอร์ด ซึ่งทำให้ชุดภาคจ่ายไฟมีอุณหภูมิต่ำ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการ โอ ซี พัดลมที่นี่ก็ควบคุมผ่าน พี ดับเบิลยู เอ็ม เช่นเดียวกัน และเรื่องของปั๊มจากที่ครั้งหนึ่งผมเคยนำเสนอว่า ควรปรับสุด แต่ถ้าเกิดว่าออกแบบมาในลักษณะของ พี ดับเบิลยู เอ็ม แบบนี้ไม่มีปัญหาเพราะตัวปั๊มออกแบบมาแล้วว่าให้สามารถรองรับการทำงานในแบบ หมุนเร็วหมุนช้าในตัวมันเอง ซึ่งตัวปั๊มอันนี้ทาง Arctic ออกแบบมาเองเลย แล้วก็มันมีความพิเศษในเรื่องของการจับยึดที่ออกแบบมาเพื่อเอาใจชาว เอ เอ็ม ดี โดยเฉพาะเรื่องของ Offset หรือว่าเรื่องของตำแหน่งจุดที่อุณหภูมิสูงที่สุดของตัว ซี พี ยู ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูจากรายละเอียดหน้าเว็บรวมทั้งข้อมูลทางเทคนิคต่างๆว่ามันยังมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มีเทคโนโลยีอะไรที่พิเศษไปจากตัวอื่นๆในตลาดบ้างนะครับ เรื่องของราคาก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้สามารถซื้อได้ที่ Official Page หรือ Official Store ของ Arctic Cooling ใน Shopee Mall ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากที่ผมลอง search ดูทุกร้านในประเทศไทยขายราคานี้กันหมดเลย อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยก็อันนี้แล้วแต่เลยตามศรัทธานะครับ ซึ่งตัวร้านก็เป็น Arctic Official Store แน่นอนไม่ต้องกังวลว่าจะโดนโกง ร้านนี้เชื่อถือได้ แล้วก็ MX-6 ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมจำหน่าย ผมก็ได้ตัวอย่างมาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน คราวนี้กลับมาที่ตัว Liquid Freezer ทู สี่สองศูนย์ A-R G B ตัวนี้นะครับ นี่ตามที่เห็นว่าพัดลมของมันจะเป็นแบบ A-R G B รองรับการติดตั้งทั้ง Intel และ เอ เอ็ม ดี ทุกแพลตฟอร์มในยุคปัจจุบัน เอ เอ็ม สี่ เอ เอ็ม ห้า Intel แอล จี เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ช่วงต้นให้ชมไปแล้วว่าให้ Mounting Kit หรือว่าชุดจับยึดของตัว หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ มาด้วยนะครับ ส่วนถ้าหากใครที่ซื้อก่อนหน้านี่มี Contact Form สามารถขอชุดยึด หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ได้ฟรีสำหรับชุดอัปเกรดนะครับ แล้วก็ถัดมาอ่ะไม่ต้องหมุนแล้วนี่ ในส่วนของที่บอกว่า Optimize for เอ เอ็ม ดี Ryzen ถ้าดูจากภาพตรงนี้ เราจะเห็นได้ว่าไดของ ซี พี ยู อ่ะมันขยับมาอยู่บริเวณด้านข้างเยื้องๆไม่อยู่กึ่งกลางเหมือนในอดีต ก็เลยทำให้บางทีเวลาติดตั้งชุดน้ำได้ประสิทธิภาพไม่เต็มความสามารถของตัว Water Block แต่ทาง Arctic ก็เลยออกแบบมาให้มันเป็น Offset ก็คือมีรูที่สามารถขยับเพื่อให้ตรงกลางจุดที่มันมีครีบระบายความร้อนที่อยู่ในบล็อก ตรงกับจุดที่ ซี พี ยู ปล่อยความร้อนออกมามากที่สุด ก็ส่งผลให้สามารถถ่ายเทความร้อนหรือระบายความร้อนให้กับ ซี พี ยู ฝั่ง เอ เอ็ม ดี ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง เรื่องของแสงสี sync ได้หมดเลยจะเป็น ASRock Polychrome จะเป็น เอ็ม เอส ไอ Mystic Light Gigabyte Fusion สองจุดศูนย์ ASUS Aura Sync อันนี้คือของอะไรเนี่ย A-RGB Gen ทู น่าจะเป็น BioStar มั้ง ตัวปั๊มหรือว่าตัว Water Block อันนี้พูดไปแล้วคร่าวๆเมื่อตะกี้ว่าทาง Arctic ออกแบบเองโดยหลักๆเลยเน้นเรื่องของความเงียบและเรื่องของการใช้พลังงานที่ต่ำ efficient นะครับปั๊มอ่านี่อ่านว่าอะไร proprietary อ่า proprietary ปั๊มเออออกแบบ in-house ก็คือออกแบบด้วยตนเองเลย ส่วนตัวครีบบอกว่า Premium Class Radiator ที่เคลมมาว่าหม้อน้ำของทาง Arctic สามารถช่วยลดอุณหภูมิได้มากถึง ห้า องศาซีเมื่อเทียบกันกับหม้อน้ำของเจ้าอื่นๆนะครับ อันนี้ต้องรอดูตอนทดสอบแล้วกัน ส่วนเรื่องของตัวบล็อกที่บอกว่ามีพัดลมช่วยในการระบายความร้อนให้กับชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู ซึ่งทาง Arctic ก็ให้ดูว่าสามารถลดลงได้มากถึง สิบห้า องศา C เลยทีเดียวก็เป็นประโยชน์จริงๆตรงนี้ ซึ่งผมเองก็เคยทดสอบให้ได้ชมกันไปแล้ว High Quality Tube with เนี่ย Integrated Cable Management ก็เก็บสายเข้าไปในตัวสายถักตรงนี้เลยทำให้สายไม่รกทั้งๆที่ตัวชุดน้ำชุดนี้เห็นไหมมีสายไฟหลากหลายเส้น แต่จัดการมาให้เรียบร้อย ตัวพัดลมต่อเข้ามาอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่เสียบที่นี่แล้วก็เสียบอันนี้เสียบปั๊มและอันนี้เสียบ A R G B ก็พร้อมใช้ทันที ไม่ต้องเสียบ ไม่ต้องเสียบพัดลมเพิ่มแล้วใช่ไหม ผมไม่มั่วนะ โอเค ถูกต้องใช่ พัดลมพร้อมหมุนนะครับอ่ะเรามาดูรายละเอียดกันต่ออีก นิดหนึ่งยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ในส่วนของพัดลมบอกว่าออกแบบมาเพื่อหม้อน้ำโดยเฉพาะ สอง ส่วนก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของ Airflow สอง ในเรื่องของ Static Pressure ในส่วนของ Airflow ก็คือมีการควบคุมทิศทางการไหลของอากาศ ไม่ให้มันกระจายตัวให้มันพุ่งไปข้างหลังมากที่สุด แล้วก็เรื่องของ Static Pressure ก็เพื่อที่มันจะได้มุดผ่านครีบของตัวหม้อน้ำได้มากที่สุดนั่นเอง คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วล่ะนะครับ นี่ขนาดใหญ่โตอลังการเลย ผมไม่นึกนะ ส่วนตัวเองก็แบบเอ้ย ใหญ่กว่าที่คิดแฮะ หลังจากที่เอาออกมาจากกล่องเพราะโดยปกติแล้วก็จะได้จับแต่พวก สาม สามหกศูนย์ ก็คือ สิบสอง เซน สาม ตอน พอมาเป็นตัวนี้ สิบสี่ เซน สาม ตอน ใหญ่กว่าที่คิด และผมเชื่อเลยว่าจำนวนมากก็จะต้องสงสัยกันว่า แล้วมีเคสตัวไหนบ้าง ที่สามารถติดตั้งน้ำปิด สาม ตอนขนาด สิบสี่ เซนแบบนี้ได้ อันนี้ผมเองพูดตรงๆเลยว่ายังไม่มีข้อมูลในหัว ซึ่งเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งตอนบททดสอบของมันตอนไลฟ์สดเปรียบทดสอบตัว Arctic Freezer สี่สองศูนย์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนทดสอบก็จะทดสอบทั้งบน Intel ทั้งบน เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ห้า ที่หลายๆท่านสงสัย โดยเฉพาะ Intel กับ หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค หรือ หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค เอ่อ เค เอส ว่ามันจะเอาอยู่สักขนาดไหน โดยตัวเปรียบเทียบอ่ะไม่ได้เตรียมซีนแบบเป็นเรื่องเป็นราว นี่แล้วกัน ตัวเปรียบเทียบก็จะเป็นน้ำเปิดชุดใหญ่แบบนี้เลยให้ดูว่าระหว่างน้ำเปิดชุดใหญ่ราคาร่วม สามหมื่น บาทที่อยู่บนแท่นตรงนี้ กับที่วางกองอยู่ตรงหน้าผมราคา หกพัน บาททอน สิบ บาท อุณหภูมิของมันจะร้อนกว่าน้ำเปิดชุดใหญ่มากขนาดไหน หรือจะมีเซอร์ไพรส์อุณหภูมิเท่ากันใกล้เคียงกันแบบไม่มีนัยสำคัญอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับ ส่วนเรื่องของเคส ก็หากว่าใครที่พอที่จะมีข้อมูลหรือตนเองใช้เคสอยู่ ยังจดจำข้อมูลของเคสตนเองได้ว่าสามารถติดตั้งน้ำปิด หรือหม้อน้ำขนาด สี่สองศูนย์ หรือว่าหม้อน้ำ สิบสี่ เซน สาม ตอนได้ ก็ทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆของเรา ก็ถือว่าจะขอบคุณยิ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ขอบคุณทาง Arctic Cooling รวมทั้งตัวแทนจำหน่าย Cool Blast นะครับ ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยที่ช่วยอำนวยความสะดวก ส่วนจะรีวิววันไหนยังไงก็ติดตามชมแล้วกันนะครับ ฝากติดตามผลงานได้ที่ YouTube Facebook Twitch ที วี ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมแล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.